มันไม่ใช่เลี้ยงหมานะน้องตอง <laughs> อาศัยรองเท้าแล้วลูก
มันมีของถาม
อืมมีรองเท้าไปไหนแล้ว
นี่
ไอ้รองเท้าน่ะ ไปแล้วไปแล้วเอาเอา เอา เอาเอา
วิ่งไปหาแมว
มันชื่ออะไรอ่ะแมวอ่ะ
ชื่อกาฟิล
กาฟิลโอ้ ย กาฟิล
เอาพิว
กาฟิล <laughs> ตัวเท่ามินแล้วน่ะ กาฟิลอ่ะตัวเท่ามินเลย อือฮะ
เพิ่งคลอดมาใหม่ๆเลย
โอ้เพิ่งคลอดใหม่ๆตัวเท่านี้เลยเหรอโอ้ถ้าคลอดรายเดือนจะเท่าไหน <laughs> จะไม่เท่าตองเลยเหรอ อุ้ย ดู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 
เหนื่อยแทน
ลองจับมันสิ
ชื่อกาฟิล
อาบี มัน
กาฟิลจะขับรถกับลุงหว่างแล้วนะ <laughs> มาด้วยกันจะขึ้นไปโคกขับกับลุงหว่างเลย
อุ้ยกอดด้วย ดูสิอันนี้มือน้องขยับมาตรง
อืม
อืม
ตัวจะเท่ามินแล้วนะ
เอาไหม
ตัวเขาจะเท่ามินแล้วนะ
กาฟิล
เอาพิวคนหนู
แต่ว่านาเดียพูดว่าเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
พี่น้องขอกอดอันนี้หน่อย
ขอกอดหน่อย
กอดเหรอ
กอดอันนี้
อุ้ยเดี๋ยวมันจะ
กดกาฟิล
กอดกาฟิล
กอดอาพิว
กอดนิดนึง ไม่ให้อุ้มนะเพราะว่ามันหนักมาก
มินอุ้มไม่ไหวหรอก เอ้า
น้องตกใจนี่ขน
<laughs> โอ้ย กอนนอดกันหน่อย โอ้ย มันไม่กอดแล้วจะงัดคอมาแล้ว
หลับตากอดไปเนี่ย
เออบางมือมันก็พุ่นนะพุ่นนะ เอาฟิวเท่าตัวมินแล้ว
อารมณ์ไม่ดีเลย
ทำไมมันหงุดหงิดแล้ว
หนู
หายใจใส่
หนูไม่ดีเอาไหมเอาไหม
อืมเอาขนมให้กินอะไรเนี่ยเม็ดมะขาม เม็ดมะขามดองเหรอ
หอมกินได้
กินได้
เป็น
กินได้กินได้
กินไหมกินไหมกินไหม
ไปพี่ ไปเถอะรุ่นพี่
ทำไม
ไม่เห็นแล้ว
เอาไหม
มันอึแล้วเหรอ มันอึแล้วเหรอ
อึ่งอะไรแล้ว
อึอึ
มันก็
มันหมุดหมัด
มันมุนหมัด
ไหลค่ะ
มันหมุนหมัด
ไม่ได้
มันหมุดอะหมัดค่ะอุ้มไม่ได
อืม มันหมุดละหมัด้น่ะเป็นยังไงมันหมุดละหมัด
มันอุ้มไม่ได้
ไม่ตื่น
อืม
หรอ
มัน
อืมมันหมุดหมัด
บายบาย
เอาน้ำ
บายบาย
เอาน้ำไม่ได้
บ๊ายบาย
จ่ายเธอ
อืม เดี๋ยวพี่ตองเอาไปส่งในบ้านก่อน เพราะว่ามันอยากจะนอนแล้วพี่ตองบอกว่า มันอยากจะนอนก็พามันไปนอนก่อน
หนูตื่นละ
อืมมินตื่นหรือยังเนี่ย ใครว่ายังไม่นอนเลยตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว อืม อย่างงอแงนะตอนเย็นนะ ใช่ไหมคะ
ตอนนี้
เดี๋ยวก็งอแงเหรอตอนเย็นนะไม่นอนวินน่ะ
น้องเยี่ยเหมือนน้องเลย
อืม
น้องเยี่ยน้องน้องอื้อ
อืม เบะก็ส่องอยู่ตั้งนานเนี่ยไม่ได้เปิดเลยมินเอ้ยไปแล้วกาฟิวกาฟิว ไหนนะ
ไข่ของ
อันนี้พิชช่าเหรอลูก
ไข่ของ
โอ้พิชช่า
ไข่ของไข่ของ
ขายของขายของ
พี่ชา
ไหนพิชช่า
โอ้
ไหน โอ้พิชช่าเหรอขายก้อนเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
กี่บาทคะเนี่ย ฮะ สี่บาทโอ้เอาตังไปเลยขายถูกจังเลย ไปไหนแล้วล่ะแม่ค้า
เอาตังค์
เอาตัง โอ้เอาใบเล็กๆนะลูกใบใหญ่มันไม่ได้
อันนี้อะไร
โอเค ใบเล็กๆงั้นไง ไหนตังอ่ะมาดูดิ ได้หรือยังตัง
ได้แล้ว
อู้ไหน
นี่
เอาไหนล่ะพิชช่าไปไหนแล้วไหน
นี่
ฮะก้อนกี่บาทนะ
ก็
กี่บาทนะคะ
ก็ที่บาท
สี่บาทเอาตังมาค่ะ โอ้ตังมินนะเนี่ย
อ่า
ตังมินนะเนี่ยเล่นขายของ
นี่ไงค่ะบูชา
โอ้ อร่อยไหมคะเนี่ย
อะไร เอาทานจาบดี
อืม
จูจู
กินด้วยกันไหม
เอา
อ่ำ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  เอาเอาอีกก้อนค่ะมันยังไม่อิ่มเลย
เอาดีมาค่ะ
ค่ะอันไหนก็ได้
ก็เลย
อะค่ะ
ก็เลย
เอาค่ะ
โอเคค่ะ
ตังค่ะ เอ้า หมามันเห่าอะไร มันเห่าอะไร หึ เอ้า มันเห่าอะไรมันเจออะไรหรือเปล่า หึ
มันเจอผี
หึมันเจอผีเหรอ
เจอ ใช่
ว้ายน่ากลัวจัง
ต้องเก็บไว้ก่อนนะ
หึหึ
ไว้ก่อนนะ
เอาเก็บไว้ก่อนเหรอโอ้ทำไมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่อนเหรอ
ใช่
ช่อนใคร
ฉันมี
ช่อน เอ้ามีถุงเสื้อไหมน่ะมีไหมโอ้มี นี่ไงถุงเสื้อโอ้เข้าพุงเลยเอาเข้าไว้พุงนี่เหรอ
ใช่
โอ้ยเข้าพุงนี่เหรอ
ใช่
เอ้ยเข้าไว้ในพุงเลยอือหือชนไว้ชนไว้ ชนไว้ชนไว้อืม
เอามวย
ชนตังเหรอหูเดี๋ยวเขาขโมยเหรอ
ใช่
โอ้แสดงหมาเห่าขโมยเหรอลูก
ใช่อย่าเพียมวย
หู หื
อย่าเพียมวย
เดี๋ยวพี่ขโมย
ใช่
พี่จะขโมยตังเหรอ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ
มันเก็บไว้ก่อนนะโหจะเอาไปช่อนไว้ไหน หืมหืมเอาไปช่อนแล้วทีนี้ เอาไปช่อนแล้วทุกคนเอาหาที่ซ่อนเอาหาที่ซ่อนเอา เอาเอา หาที่ซ่อนแล้วโอ้ยหาที่ซ่อนแล้วไหนไหนซ่อนตรงไหน
ตรงนี้
ฮะ ซ่อนตรงนั้นเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช
โอ้
่
ซ่อนตรงนี้นะ
พี่วิธี
กลัวผีมาขโมยเหรอ
ใช
โอ้โห
่
มันจะขโมยเห็นไหมเนี่ย มันจะเอาได้เหรอ
ไม่เอาได้
หืม
ไม่เอาได้นะ
โอ้โห เอาได้เหรอ
ใช่
โอ้
ขนมสุนี
อืม
นี่เอง ไปดูกันเด็ก
เอาได้นะ
เอา
เอาได้นะ
มาเงียบนะ
หืม
เดี๋ยวมา ที่ตรงนี้
หืมมันมาตรงนี้เหรอลูก
ใช่
ไหนเอาเสียงอะไรอีกแล้ว หืมเสียงกาอากอากอาก
ไม่กวนนะ
หืม
โอ้ยขอโทษด้วย
<laughs> หุยหุย เฮ้ยเฮ้ย
อือ
เฮ้ยเบเบชอนด้วยคนโอ้ยลงได้ไหมโอ้ยเบลงได้ไหมโอ้ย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 ลงไม่ได้ลงไม่ได้เข้ามาเข้ามาเข้ามาด้วยกันเฮ้ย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 เข้าได้ไหมเนี่ย
อะไร
โอ้ยชนมาชนมาชนมา
นี่เราปิดประตูไว้
ฮะ
เราจะไป
ปิดประตูไว้
ใช่
มันจะเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ต้องปิดประตูไว้เอาประตูเราอยู่ไหนอะ มีประตูให้ปิดไหม
นี่
ไหน
นี่ไงมันดู
โอ้ประตู
มาดูได้
อืม เสียงดังเสียงดัง <laughs> เดี๋ยวมันมา ใช่ อุ้ย เราต้องแอบแล้ว เราต้องแอบแล้วนะ แอบแล้วนะ
คนนี้
<laughs>
เออ
แอบกันเหรอ แอบแบบนี้เหรอลูก
ใช่ ผมผีไม่มากัด
ผีมันไม่มา
มันมา
โอ
หา
้
หา หายาเลย
เหรอ
ใช่
อืม
มาผี
เฮ้ยไม่เอาแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นฉันแอบกันไม่น้อยกันเฮ้ยกลัวอะไรนะ เอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
ผีมาแล้ว
<laughs>